ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ผมจะมาบอกวิธีการเบิ่งนะครับ ว่าไม้ในเตาเฮาไหม้เบิดแล้วยังนะครับ เบิ่งง่ายๆ นะครับ หลังจากที่ว่าไม้คายแก๊สเสร็จเบิดแล้วเรียบร้อยนะครับ บ่มีแก๊สพุ่งแล้วนะครับ ให้เฮาสังเกตเบิ่งนะครับ วิธีการว่าไม้มันไหม้เบิดแล้วยังครับเนี่ยครับ สังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งขอบๆ นี่นะครับ เห็นบ่เพื่อนๆ รู้สึกว่ามันจะมีควันออกมานิดนึงนะครับ เนี่ย ยังออกมาด้านข้างนี่หน่อยนึงนะครับ เห็นบ่ เห็นบ่ มาเป็นช่วงๆ เห็นบ่ครับ เนี่ย เห็นบ่นั่นนะ เห็นบ่ครับนี่ นะครับ นี่นะครับ มีควันนะครับ นะครับ นี่นะครับ เนี่ย เรามาเบิ่งข้างล่างนะครับ กล้องอาจสีส่ายเนี่ยนะครับ นะครับ อันนี้ผมยังจุดไว้ตลอดนะครับ แล้วที่นี่ผมจะมาบอกวิธีการว่าเบิ่งจั่งใดนะครับ เนี่ยผมสิละเตานี่ออกเบิ่งนะครับ ว่าที่ผมเคยเว้านะครับ ว่าไม้ในเตาเฮาเบิ่งง่ายๆ นะครับ วิธีการว่ามันไหม้เบิดแล้วยังนะครับ อันนี้คือเทคนิคนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ผมจะบอกนะครับ เนี่ย เพื่อนๆ สังเกตเบิ่งนะครับนี่ หลังจากไหม้คายแก๊สแล้วนะครับ ทบทวนนะครับ เนี่ย มันมีควันหน่อยหนึ่งเห็นบ่นี่นะครับ นี่ออกมาเห็นบ่ แผ่วๆ เห็นบ่ครับนี่ อันนี้แสดงว่าไม้ยังบ่ทันเบิดนะครับ ให้เพื่อนๆ จุดต่อไปครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากให้รู้นะครับ ให้เพื่อนๆ ละเตานี่ออกเลย เดี๋ยวผมสิละออกให้เบิ่งนะครับ แต่ว่ามันจัดยากนะครับ เดี๋ยวผมลองดับบ่ ลองดับพัดลมเบิ่ง บ่ให้ไฟมัน เดี๋ยวผมสิเฮ็ดวิธีนี้ดีกว่า ผมจะปิดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมหาหยังมาปิด เอานี่ปิดนะครับ เอาอันนี้ปิดนะครับ กล้องอาจสิเวียนหัวเนี่ย ปิดปุ๊บนะครับ ปุ๊บ เห็นบ่เพื่อนๆ เห็นบ่ ควันสิหลายขึ้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นบ่ ควันสิหลายขึ้นกว่าเก่าครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับนี่นะครับ อันนี้แสดงว่าไม้ยังไหม้บ่ทันเบิดนะครับ นี่ เบิ่งง่ายๆ ผมบ่อยากดึงเพราะว่ามันจัดยากครับ แล้วก็มันฮ้อนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเฮาดึงออกมานะครับ นี่นะครับ ให้เฮาจุต่อไปแบบนี้นะครับ จุต่อไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมงหรือว่าอิหยังก็ซ่างนะครับ หลังจากนี้เฮาไปจั่งใดอะ เฮาไปอาบน้ำอาบท่ากันก็ได้ครับ สำบายแล้วครับนี่ เห็นบ่ จุไปเรื่อยๆ แบบนี้ พัดลมเฮาก็เฮ็ดงานไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ นะครับ กล้องอาจสิงงโยกๆ ได้เด้อครับ นะครับ พัดลมเฮาก็ทำงานไปแบบนี้นะครับ นะครับไล่จนเบิดเนี่ยเห็นว่าบ่มีควันนะครับ เฮาไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จุไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลือส่วนนิดเดียวครับ อาจสิว่าเหลือ นิ้วหนึ่งจังซี่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับวิธีการเบิ่งไม้ง่ายๆนะครับ เบิ่งแบบนี้แหละครับผมเบิ่งนะครับเทคนิคนะครับหลังจากที่ว่าไม้ คายแก๊สแล้วเรียบร้อยนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่เห็นบ่ง่ายๆนะครับนี่ นะครับนี่ไม้ยังไหม้บ่ทันเบิดเฮาต้องจุต่อนะครับ จุต่อก็คือวิธีนี้ครับเผาไปเรื่อยๆครับนี่ นะครับให้มัน อุ่นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ